ป่าไม้ แหล่งอากาศบริสุทธิ์ที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนให้เราได้หายใจ แต่วันนี้ป่าของเรากำลังถูกทำลาย ไฟป่าไม่ใช่แค่ทำลายต้นไม้ แต่ยังสร้างหมอกควันฝุ่น PM 2.5 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกมหาศาลสู่บรรยากาศ ปี 2567 พบจุดความร้อนจำนวนมาก โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ มีสูงถึง 278 จุดในวันที่ 7 มีนาคม พื้นที่ป่าถูกเผาไหม้มากที่สุด เชียงใหม่ 3,190 ไร่ ลำปาง 2,750 ไร่ ไฟป่าเป็นแหล่งกำเนิด PM 2.5 ที่ร้ายแรง ฝุ่นจิ๋วที่เข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ไฟป่าไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเท่านั้น ดังนั้นทุกคนจะมีส่วนช่วยลดไฟป่าได้ หยุดเผา หยุดทำลาย ร่วมกันปกป้องป่าไม้ ปอดของโลกใบนี้
ไฟป่าไม่ได้หยุดแค่การเผาทำลายต้นไม้ แต่มันเป็นตัวเร่งให้โลกร้อนขึ้น เมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้น ผลกระทบไม่ได้มีเพียงความร้อน พายุที่รุนแรงขึ้น น้ำท่วมที่หนักกว่าเดิม และภัยแล้งที่กินเวลายาวนาน ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกัน เพราะไฟป่าทำลายต้นไม้ที่ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจก และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นไปพร้อมกัน ควันไฟป่าและหมอกควันไม่ใช่แค่ปัญหาท้องถิ่น แต่มันคือปัญหาของประเทศและของโลก เพราะมันเร่งให้เกิดภาวะโลกรวนที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคน การหยุดไฟป่าคือการช่วยปกป้องโลกของเรา ต้นไม้หนึ่งต้นอากาศที่ดีขึ้น โลกเย็นลง และเราทุกคนอยู่ได้อย่างยั่งยืน ร่วมมือกันปกป้องธรรมชาติ เพื่ออนาคตของเรา ชุมชนคือหัวใจสำคัญในการปกป้องป่าไม้ เรามีวิธีลดไฟป่าที่ทุกคนสามารถร่วมมือกันทำได้ แนวกันไฟหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพเพื่อลดการลุกลามของไฟป่า เทคโนโลยีช่วยให้เรารับมือไฟป่าได้ดีขึ้น แอปพลิเคชันแจ้งเตือน หรือการใช้โดรนตรวจสอบพื้นที่เสี่ยง ช่วยเพิ่มความแม่นยำและรวดเร็วในการจัดการไฟป่า
ปลูกพืชเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงช่วยลดการเผาทำลายป่า แต่ยังสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน เมื่อชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของป่า และเยาวชนได้รับการปลูกฝังให้ดูแลธรรมชาติ เรากำลังสร้างคนรุ่นใหม่ที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลดการเผา ใช้เทคโนโลยีเฝ้าระวังไฟป่า สนับสนุนชุมชนที่ช่วยดูแลป่า และร่วมผลักดันกฎหมายอากาศสะอาด เพื่อให้ป่าของเรายังคงอยู่และโลกของเราน่าอยู่ต่อไป หยุดไฟป่าไม่ใช่แค่ช่วยปกป้องธรรมชาติ แต่ยังช่วยลด PM 2.5 และลดก๊าซเรือนกระจก เพื่ออนาคตที่สะอาด ปลอดภัย และยั่งยืน